สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมอยู่กับเกม Last Day on Earth เหมือนเดิมครับผมนะ ซึ่งตอนนี้ครับผมนะ เหมือนเดิมครับผม ตอนนี้ท่อได้ reset เรียบร้อยแล้วนะผม ซึ่งเราก็จะทำการไปลุยกันนะครับนะในท่อ โอเค เตรียมของแบบ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ผมจะเอาเป็น AK ไปแน่นอนนะ ผมต้องเอาไป อ๋อนี้ AK แทง2พอ เฮ้ย ผมจะเอา VS ไปด้วย อยากได้ VS 62 62 62 ผม62เอาไป2อัน แล้วก็ M16 ผมขอไม่เอาไปแล้วกันผมไม่ชอบเลย แล้วก็เลื่อยเอาไป2อัน ลูกซองผมจะเอาเป็น ไม่เอา เป็นอันไหนวะ นี่ผมเอานี่ไป ลูกซองยาว2จุก อันนี้เป็น shotgun rain ไม่เอาไปดีกว่า เอาอะไรไปอีกดีวะ แค่นี้จะพอป่าวะ คงพอแหละปะ เดี๋ยว แค่นี้แหละปะ เดี๋ยวจะมาโชว์ความช่ำให้ทุกคนปะ โอ้ยแหลกแหลกเวอร์แหลกเวอร์แหลกเวอร์ ไปกันเลย โอเคครับผม มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า บอกเลยคลิปนี้ได้ลงแน่ครับผมน่าจะลงคลิปนี้ผม น่าจะลงตอนกลางคืนนะผมนะไม่ดึกดึกก็ ไม่ น่าดึกมากแต่น่าจะลงตอนกลางคืนนะครับนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่ reset แล้วเป็นไง นี่ครับผมนะใครมีก็สามารถกดได้นะ แต่ผมไม่มีอ่ะเสียดาย โอ้ย bug อีกละ0 บาท bug อีกละ โอเคผมไปลุยกันเลย drive ไป มาพร้อมมากพร้อมมากวันนี้พร้อมมาก ไปลุยครับผม ตามหาชิ้นส่วนมาประกอบเรือ let's go นี่เป็นไง มาละ เนี่ยผม โอเค นี่เหมือนเดิมนะครับนะ22 ชั่วโมง reset ตรงนี้ไม่มีอะไรละ นี่น่าจะลงไปน่าจะ reset แล้วแหละ แป๊บนึงนะผมขอดูอย่างอื่นหน่อย เผื่อมันมีตรงไหน reset อะไรยังไงนะฮะ นี่ไม่น่ามีแล้วมั้งผมว่า โอเคไม่น่ามีละมา เราลุยกันเลย จับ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  การลอบผ่านซอมบี้ส่วนมากมีความรู้สึกช้าบางครั้งคุณสามารถลอบผ่านไปได้โดยไม่ต้องสู้พวกมัน ผมอ่านถูกป่าวะ นี่ เสียงดังไหมวะ เอ๊ะเรียบร้อยสบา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 ย โอเคผมได้แต้ม ชิวๆ ผมเอาบันเดดไปดีกว่า อย่างนี้โอ้ย โอ้ยผมโดนตีฟรีเลยฮัลโหล นี่ยังผมยังไม่ขึ้นนะ เอาไว้ก่อน เอาอุ้ยติด อะไรเอ่ย นาฬิกาทองได้ปะ มันขึ้นไม่ได้แล้วนะ ใช้วุฒิใกล้ดีกว่า ผมว่าผมเดี๋ยวดาบมาผมลืมเลย เดี๋ยว โอ้ยยัง อ๋อ เรียบร้อย ดูครับผม โอ้ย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  เอ๊ะรู้สึกว่าถ้าเกิดผมซ่อมเนี่ยได้นะใช่ไหมเห็นไหมถ้าเกิดผมซ่อมเนี่ยได้ ตรงนี้น่าจะเปิดนะ เห็นไปดูคลิปฝรั่งมาไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ โอ้ยยัง ปืนใกล้พังแล้วเดี๋ยว โอเคผมชิวๆได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยสวยเอาเก็บไว้ก่อนเอ้ยไม่เอาดีกว่าผมก็ลืมอีก คือรอบมีรอบนึงที่ผมรอบแรกที่ผมที่มันเปิดอ่ะผมแบบบอกว่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเนี่ยผมลืมอ่ะ อุ้ยแรงแรงแรงอันนี้แรง เรียบร้อยมีอะไรปะไม่มีครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเผื่อ นั่นไงเอา เผื่อมีซองจดหมายครับผมถ้าเกิดมันมีซองจดหมายแบบเนี้ยเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยมีซองจดหมายแบบเนี้ยแบบไหนวะนี่มันจะไม่ขึ้นนะถ้าเกิดแบบมีในแผนที่มันจะไม่ขึ้นในแผนที่นะแต่ว่าเราเวลาเราเดินไปเราจะเก็บได้ ก็กลัวเหมือนกันนะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห อุ้ยมันไม่ตายวะ โอ้ โอ้เจ็บเจ็บ เป็นลูกซองดีกว่า เป็น เรื่อย มาดิมาดิ เดี๋ยวขอดูก่อน มันมีข้างหน้าฝั่งนู้นใช่ปะมันมีฝั่งนู้นไปลุยฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวอะ อ๋อไม่ใช่มัน มีแค่ตรงนี้มีแค่ตรงนี้มีแค่ตรงนี้ โอเค อ๋อหรอเจ็บเลย โอเคมีบันไดตรงนี้แล้วยังไม่ขึ้นนะผมยังไม่ขึ้น เฮ้ย แตกไปดิ เอาก็ได้ ไม่เอาละไม่เอาละเอาเป็นนี่แทนดีกว่า เหนียวเลยนี่ตัด ยิงเร็วอยู่นิดนึง damage 62นี่โคตรแรงออกเลยวีได้ผมอะ เย้ติดคีย์ด้วยติดคีย์ด้วยเอาอะไหวเปล่า แรงอยู่นะ ตอนยิงไม่ค่อยดีว่ะผมว่า พังง่ายด้วย ดูดิยิงแป๊บเดียวเนี่ย ลดเยอะละ มันก็มีข้อเสียนะข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะอาวุธแต่ละอย่าง จริงไหมก็จริงอะแหละ ข้อเสีย บางอย่างก็ต้องมีข้อเสียบางอย่างก็ต้องมีข้อดีนะฝากอุ้ยมัน drop ซามูไรด้วยเหรอไม่เคยได้ ผมชิวๆชิวๆบอกเลยหมดแล้วใช่ปะตรงนี้หมดแล้วปะหมดยังวะอ๋อยังไม่ได้ขึ้น ข้างหน้ามีอีกลืมเลย โอ้ลืมได้ไงวะจบแล้ว เรียบร้อย ชิวๆ สวยเยสของดีอยู่นะ ผมมีเยอะแล้วอะ อ๋อหรอผมยังไม่ได้เปิดประตูข้างหน้านี่ผมลืมได้ไงวะ โอ้สุนัขผม นี่ละทำหน้าบึ้งละ โอเคตรงนี้ผมยังไม่ขึ้นละกันแล้วก็มีข้างหน้าอีกวะ ใช่ปะ เอ้าไม่ใช่เหรอ ทำไมมันเนาะ จะได้ว่าตรงนี้มันขึ้นได้ไหมเหรอ เนี่ยตรงนี้เนี่ยโอ้ใช่ใช่เนี่ยตรงนี้มันขึ้นได้ไหมเหรอ ลืมอ่ะจำได้ว่ามันขึ้นได้นะ แล้วตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้หรือเปล่า เฮ้ยมีแมปบั๊กบาลานซ์ซ้ายด้วยเห็นปะ มามันขึ้นละกันเดี๋ยวเรามีอีกตรงนู้นอีกผมต้องไปขึ้น เลยครับผม ได้อยู่ได้อยู่ จะเอ๋นี่ตรงไหนวะเนี่ยเอาค้างนะค้างนะโอเคเดินได้ละ ปืนผมจะพังแล้วทุกคน อุ้ยตรงนี้ไม่เคยมาเลย อุ้ยมันค้าง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ต้องใช้งาน Terminator Terminal ลองใช้พังก่อน มาไงวะฮัลโหลฮัลโหล แตกไปดิ ก็ให้เด็กมันมา อ๋อตรงนี้ มี generator power ได้ป่ะทุกคน เอาแค่นี้ เดี๋ยวก็ลืมอีกต้องเปิดต้องรีบเปิดรีบเก็บครับผม กลัวลืมไม่ใช่หรอก โอ้โห ผมน่าจะเอานี่มาวะ มันยัง ลึ่งไม่ตายอีกโอ้ย น่าจะเมื่อกี้ผมน่าถือลูกซอง ไม่เป็นไร เอ้นี่ตัวนี้มันดับแล้วไม่ดับ คือแรงอยู่นะแรงอยู่นะ ตีแรงอยู่นะนะ โอ้โห ปืนผมจะพอปะวะ ไหวอยู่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  ไหวอยู่แหละไหวอยู่แหละ เดี๋ยวค่อย โอ้ประตูนี้เปิดไม่ได้เฉยเลย ไม่เป็นไรครับผม เฮ้ยสวย โอ้เก็บไม่ได้อะอะไรวะเกิน นี่ ไม่เอาเลยว่ะผมเอาเป็นนี่ แล้วก็แทนอะไรโอ้ ของเต็มอะอยากได้ยางอะไม่เป็นไร โอ้ประตูเปิดไม่ได้ทำไมวะ ก็เครียดอยู่นะ ไม่ได้ ไม่ได้โอ้ยเซ็งเป็ด ไม่เป็นไรครับผมนะไม่เป็นไร โอเคต้องสำรวจกันว่าเราคุยหมดยัง หมดแล้วหมดแล้ว โอเคโอเคครับผม หมดแล้วโอเคไม่เป็นไรยางไม่ได้ไม่เป็นไร ปาลง ไปต่อครับผมมันจะมีอีกบันไดนึงให้เราขึ้นปะหรือสองไม่รู้ การต่อสู้แบบมือเปล่านี่ไง เวลาลงเสร็จมันก็จะปิดแบบนี้ นี่ก็ขึ้นไม่ได้แล้ว เราต้องการขนมผมไม่มีขนมมาดีทำไงอ่ะ นี่มีอีกบันไดหนึ่ง โอเคผมขึ้น ลุยลุยลุย ไหวอยู่แหละ โอเค ดูเหมือนที่นี่ผมจะเคยมาแล้วนะเมื่อวานนี้ โห โอ้ยค้างค้างค้าง โหทำไงดีวะเนี่ย โอ้ยติดขี้สามอันรวด เรียบร้อย งั้นอ่ะงั้นอ่ะ สวยเปิดไม่ได้อันนี้เปิดได้ปะไม่ได้ใช่ปะ ลืมพอดี ไม่มีไม่ดี แม่งเอ้ยแม่งอีกละ ตีโคตรแรงอ่ะ โหตีโคตรเบา เวได้ โอ้ เป็น VSS เอา AK มาถือบ้างดีกว่าไม่ไหวละ สู้ไม่ไหว กล่องเปิดให้หมดเปิดให้หมด สวยสวยสวยอยู่สวยอยู่ เอากล่องด้วย นี่ เอาให้หมดเอาให้หมด โอ้ย ไหวอยู่ไหวอยู่ โอเคครับผม ดักเทปไม่มี ประตูเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรผมไปต่อ เรียบร้อยเรียบร้อย ไปต่อครับผม โหเมื่อกี้ อะไรวะน่ะ โอ้ยติดขี้ติดขี้ เปิดประตูไม่ได้วะ เอ้า ทำไมผมไม่นั่นวะ แปลกๆนะ สวย โอ้โหเอาไม่ได้วะทำไมวะ นี่ แค่นี้พอ เหมือนเมื่อวานผมจะไม่ได้เข้าห้องนี้นะ ผมจะไปเข้าห้องไหนวะแล้วแบบผมไม่ได้เข้าอ่ะ ผมเลยห้องอื่นมาแน่เลยวะ มันแปลกๆกว่าเมื่อวานนี้วะ ไอ้ห้องเนี้ย ไม่รู้ดิไม่เป็นไร โอเคผมไปต่อไปต่อ ไปประตูไหนวะถ้างั้นอ่ะ เอา เปิดประตู อ่าฮะ ไปไหนต่อวะ เฮ้ย ดูเหมือนตอนนี้จะเบลอหมดแล้ว แค่นี้หรอ เออเนี่ยห้องนี้เราเข้าไม่ได้อะ มันต่อกับห้องไหนวะ นี่มีป้ายกัมมันตรังสีด้วย ไม่มีแล้วใช่ปะไม่มีอะไรต่อแล้วใช่ปะ ไม่มีโอเคไปต่อปะออก โอเคลงลงลง โอเค ไปไม่ได้ครับผมติด อุ้ยหมานอนในน้ำ โอ้ไม่จมน้ำเหรอลูก โอเคผมไปต่อ อันนี้ก็ปิดใช่ปะมีบันไดไหนไว้ให้มันขึ้นได้หรือว่าหมดแล้วอะ ก็ไม่รู้ดิ โอเคครับผมไม่เป็นไรไม่มีไม่มีไม่มี บันไดนี้ก็ไม่มี คนไม่โอ้ยตรงนี้ยังว่ะ พลาดได้ไงอะ สวย มียางแล้ว ตรงนี้ดูเหมือนจะครบแล้วอะ ขาดปูนนั่นแหละนี่พวกนี้มีแล้ว โอเค ไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีไม่มีโอเคไม่มีแล้ว ตรงนี้ก็ไม่ขึ้นไม่ได้ละ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะไม่รู้มันจะมีหรือเปล่า ขึ้นปากกลับ เสียงดังมากเลยข้างนอกไม่รู้มันจะเข้าคลิปหรือเปล่านะ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นั้นรู้สึกว่าไม่น่าจะมีนะให้ผมเดา น่าจะแค่นี้แหละ นะครับนะ ลงไปมันก็ไม่น่าจะมีแล้วแหละ โอเคผมก็เหมือนเดิมว่าผมรอรีเซ็ต2วัน นะครับนะ เดี๋ยวผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ละกันนะผมนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมนะคลิปหน้าจะเป็นยังไงต่อไปจะสร้างเรือเสร็จหรือเปล่า ก็รอติดตามรับชมกันได้นะผมนะโอเคผมขอลาไปก่อนแค่นี้นะผมนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็รับชมแล้วผมบ๊ายบายเจอกันนะผม คลิปนี้ลงกลางคืนนะ ใช่ครับผมน่าจะลงกลางคืน น่าจะนะ บ๊ายบาย